กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ KKP Focus นะคะ ช่วงของกูรูโต๊ะกลมค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงภาพรวมของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะ แต่ว่าเป็นในภาคส่วนของผู้ประกอบการค่ะ และแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ คุณวิศรุตปัญญาภิญโญผล ท่านเป็นผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายสินเชื่อธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ สายสินเชื่อธุรกิจของธนาคารเกียรตินาคินจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิศรุตครับครับผมครับขออนุญาตคำถามแรกเลยนะครับครับในภาพรวมของภาคอสังหาเนี่ยในมุมมองของคุณวิศรุตเนี่ยมองว่าในภาพของปีนี้เนี่ยปัจจัยบวกปัจจัยลบที่มีผลต่อภาคอสังหาเป็นยังไงแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากมาตรการภาครัฐที่หมดลงในปีที่แล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับต้องบอกว่ามาตรการรัฐเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่จริงๆแล้วสิ่งที่รัฐบาลพยายามช่วยทั้งภาคเศรษฐกิจและก็ภาคอสังหาริมทรัพย์นี่ก็คือการทำสาธารณูปโภคให้เป็นไปตามแผนที่เขาวางไว้
ครับ อ๋อ ครับ
ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะว่าถ้าตราบใดที่ยังมีการพัฒนาสาธารณูปโภคในตามแผนงานที่เขาวางไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็น
ครับ อ่า รถไฟรางคู่ครับ
รถไฟอะไรก็ตามเนี่ยพวกนี้เนี่ยมันก็ทำให้ภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันก็เติบโตไปได้
ครับ
โดยเฉพาะในทำเลที่พวกสาธารณูปโภคพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
เดินทางไปถึงใช่ครับก็
ไปถึงครับ อืม
บอกว่าถ้าคำถามออสตินบอกว่าภาพรวมเป็นยังไงเนี่ยผมว่าก็ยังคงต้องมองแยก sector
อ่า
นะครับเพราะว่าจะเป็นกรุงเทพปริมณฑล
อืม ค่ะ
ครับ
หรือจะเป็นต่างจังหวัด
ต่างจังหวัด
ค่ะ
นะครับก็ถ้าจริงๆแล้วคำตอบยังค่อนข้างเหมือนเดิมนะก็คือค่อนข้างเหมือนเดิมเพราะว่ากรุงเทพปริมณฑลก็ยังไปได้
<laughs> จะ
รวมๆทุก sector
เรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นแนวราบแนวสูงนะ
อืม
อืม
ครับแต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยก็ต้องตอบเหมือนเดิมเลยว่าแนวราบเนี่ยก็ยังไปได้เรื่อยๆ
ค่ะ
แต่แนวสูงก็ยังคงต้องซึมซับ
อืม
อืม ไปได้ยาก
ปริมาณ supply ที่เดิมทำออก
ที่
ค่ะ
ล้นหน่อยหนึ่งครับ
มานะครับแล้วก็ใช่ก็ต้องใช้เวลาในการดูดซับ
ปรับตัว
ตรงนั้นไปนะครับ
อ๋อครับผม
ค่ะ แล้วเทรนด์จากนี้ต่อไปล่ะคะมองยังไงบ้างอย่างปีนี้เองเนี่ยนะคะคือก็มีหลากหลายปัจจัยที่เข้ามานะคะบางท่านก็ให้ความหวังกับการเติบโตทางเศรษฐกิจบางท่านก็ให้ความหวังกับภาพรวมเศรษฐกิจโลกที่ดีขึ้นแล้วก็คิดว่าบ้านเราเนี่ยน่าจะดีขึ้นตามไปด้วยนะคะอสังหาริมทรัพย์เรามองอย่างนั้นหรือเปล่าคะดูจากยอดขอสินเชื่อของภาคธุรกิจแล้วเนี่ยเป็นยังไงคะ
จริงๆเรียนว่าตัวเลขปีที่แล้วกับปีนี้ยังคงยังตอบไม่ได้นะครับเพิ่งเดือน3เองแต่ว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าทรงตัวลดลงเล็กน้อยแต่ก็
ครับ อื
อ๋อ
ไม่ถึงกับว่าหายไปเลยนะครับ
ม
ค่ะ
ก็ยังมีผู้ประกอบการที่ทำโครงการใหม่เปิดโครงการใหม่ขอสินเชื่อกับเราพอสมควร
อืม ค่ะ
นะครับแต่ถามว่าเติบโตจากปีที่แล้วไหมก็ต้องบอกว่าลดลงเล็กน้อย
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วถามว่าเป็นความหวังว่าเศรษฐกิจจะดีไหมเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปมองภาพรวมของดร.เลยไหมครับว่าต่อให้เศรษฐกิจอเมริกาดีเรา
ครับ <laughs>
ค่ะ
ครับ
จะดีตามได้แค่ไหนเพราะว่า
อืม
ถ้าโครงสร้างการแข่งขันของประเทศยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ได้ทำให้เราสามารถจะกลับมาเติบโตได้อย่าง
อืม อืม
รวดเร็วเหมือนแต่ก่อนนะ
ค่ะ
อืมครับ
ครับก็คงเป็นภาพอย่างนั้น
ครับคราวนี้ถ้าอย่างนั้นขอลองถามเจาะลึกในลงในประเด็นอสังหานะครับอย่าง
ครับ
เมื่อกี้คุณวิศรุตเรียนเล่าให้พวกเราฟังว่าในกรุงเทพเนี่ยยังพอไปได้ทั้งในแนวราบแล้วก็ในแนวสูง คราวนี้ เท่าที่ข่าวที่ได้ยินเนี่ยรู้สึกว่าในแนวสูงอย่างตลาดคอนโดมิเนียมเนี่ย high-end เนี่ยโอ้มีการสร้างกันค่อนข้างมากเลย
ครับ
คุณวิศรุตมองภาพนี้เป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆต้องบอกที่ไปที่มาก่อนนะครับอันนี้ก็คือข้อแรกเลยเนี่ย
ฮะ
ที่ดินมันแพงขึ้น
อ๋อ
ค่ะ
ในทุกๆทำเลไม่ใช่เฉพาะคอนโดนะครับ
ครับ
อืม
ครับ
อย่างแนวราบเนี่ยก็จะได้ยินว่าเดี๋ยวนี้บ้านเดี่ยว3ชั้นทำเลดีๆหน่อยนี่หลังเท่าไหร่ฮะ30-40 ล้านนี่เรื่องธรรมดาละ
อืมเห็นขึ้นเยอะมากใช่
คือกลายเป็นเรื่องธรรมดาแล้วบ้าน
ค่ะ
ครับ
ราคา20ล้าน30ล้านกลายเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าโอเคเรื่องหนึ่งก็คือที่ดินมันแพงขึ้น
ค่ะ
ใช่
นะครับเรื่องที่2ก็คือถามว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้ก็มี demand อยู่จริงๆเพียงแต่ว่าเดิมเนี่ยผู้ประกอบการอาจจะไม่ได้โฟกัสเพราะว่าไปทำที่ตลาด
อืม
mass
ค่ะ
อื
ถูกไหมฮะก็คือตลาดกว้างนี่ยังไงขายง่ายกว่าอยู่แล้วประเภท
ม ครับ
Product 3-4 ล้านบาทเนี่ยยังไงขายง่ายอยู่แล้ว
อ่าฮะ อืม
นะครับแต่ว่าพอตลาดนี้อาจจะบอกว่าอิ่มตัวหรือมีปัญหาเรื่องอื่นซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันต่อเนี่ย
ค่ะ
มันก็ทำให้ผู้ประกอบการหลายๆคนเนี่ยหันมาโฟกัสตลาดที่ prime ขึ้นที่เป็นผู้ซื้อที่ดีขึ้นนะ
เออ high-end ขึ้น
ค่ะ
ครับก็เลยกลายเป็นว่าก็มีหลายแบรนด์ลงมาทำพวกบ้านแพง
อืม อืม
รวมทั้งทำคอนโดแพงๆแต่คอนโดแพงๆถ้าเราไปเจาะดูเนี่ย จริงๆก็จะทำเฉพาะทำเลที่ super prime จริงๆนะครับ
อื
ค่ะ
อย่างพวกทองหล่ออย่างพวก
ม
อืม
สีลมสุขุมวิท
สีลม
ค่ะ
ครับ
วิทยุชั้นในอย่างเงี้ยนะแต่พวกสีลม
อืม
ทานโทษครับสุขุมวิทชั้นในหรือ
เอาสุขุมวิท
ค่ะ
วิทยุอย่างเงี้ย
ชั้นในครับ
มันก็จะเป็นทำเลที่ พูดไปก็รู้ว่า prime
ค่ะ
ชาวต่างชาติก็รู้ว่าตรงนี้
อืม
prime area ก็จะขาย
อืม
อืม
ได้ค่อนข้างแพงแล้วก็ทำราคาได้แข่งกันทำ new record ใช่ไหมทำ
อ่าใช่ใช่ ใช่
new high กันอยู่เรื่อยว่าใครขายแพงที่สุด
ราคาขึ้นครับผมอืม
อืม ค่ะก็ยังมีความคึกคักอยู่ในกลุ่มนี้นะคะแต่แล้ว
ครับ
ครับ
กำลังซื้อล่ะคะคือโอ้โหบางทีเราเห็นคอนโด50ล้านเนี่ย
อ่าใช่
บางคนก็บอกซื้อได้ทั้งตำบลเลยถ้าเกิดไปต่างจังหวัดมากๆเนี่ยนะคะ
<laughs> ครับ
เป็นยังไงคะกำลังซื้อนี่มาสอดรับหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วถ้าเกิดสร้างกันเยอะแบบนี้มันจะเป็นฟองสบู่ไหมคะ
อืม เดี๋ยวฟองสบู่ อืม
ต้องเรียนว่ามันไม่ได้เยอะมากนะถ้า
อ๋อ
ดูมูลค่าอาจจะเยอะ
อืม
ครับ
นะครับโครงการอย่างที่อาจจะ
ค่ะ
คุณเจี๊ยบพูดถึงพอดีเนี่ยอาจจะเป็นโครงการแถวๆสุขุมวิทหรือเปล่าไม่โทษวิทยุหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ
<laughs> ค่ะค่ะ
คือจริงๆแล้วเขาก็มีแค่ไม่ถึง100ยูนิต
อื
อืม
ใช่ไหมมันก็แค่ครอบครัวหรือคนที่มีบ้านอาจจะมี
ม
ค่ะ
บ้านอยู่200ล้านอยู่แล้วแต่ไป
อา
อ่ะ
ซื้อคอนโด50 ล้าน
ครับ
เพื่อความสะดวกในการเดินทางอยู่ใจกลางเมืองประมาณ
ใช่ใช่
อืม
นั้น
ครับแต่มันก็แค่ไม่ถึง100ครอบครัวเอง
ค่ะ
มันไม่ได้กระทบต่อภาพกว้างของ
อืม
อืม
อุตสาหกรรม
ค่ะ
ครับ
แต่มันสร้าง sales volume ได้เป็นพันล้าน
โอ้ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอันนี้ก็อีกมุมมันก็คนละมุมกัน
ใช่ใช่ อืม
คือก็ต้องดูในเชิงลึกด้วยอย่าไปดู
ครับ
ครับ
เพียงแค่ว่ามูลค่าเท่าไหร่แล้วจะ
อ่าใช่
ใช่
ขายออกไหมประมาณนั้น
ใช่ใช่ครับ
ครับ
แล้วคราวนี้ถ้า move มาดูในเรื่องของตลาดแนวราบบ้างโดยเฉพาะเมื่อกี้คุณวิศรุตเล่าให้พวกเราฟังว่าเออตลาดแนวราบเนี่ยยังพอไปได้เรื่อยๆนะเออบ้านราคา3-4ล้านนี่ขายได้ด้วยดีเลยเนี่ย
ครับ
ภาพโดยรวมเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอครับ
เป็นอย่างนั้นจริงเพราะว่าสินค้าพวกนี้ real demand ครับแล้วก็ต้องบอกว่าผู้ประกอบการที่พัฒนาโครงการแนวราบเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ได้เขาจะค่อยๆสร้างค่อยๆขายได้
ครับ ครับ อ
ค่ะ
มันก็คือเมื่อเขาอาจจะมีสต็อกบ้านที่พร้อมเสร็จอยู่จำนวนหนึ่ง
ืม
ขายได้เพิ่มก็สร้างเพิ่มขายได้เพิ่มก็สร้างเพิ่มนะครับพวกนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้เวลาเราไปดูเนี่ยหรือดูข้อมูลบางทีมันน่ากลัวเพราะว่าเวลาข้อมูลไปสำรวจเนี่ยเราสำรวจ
สร้างเพิ่ม อืม
ค่ะ
ทั้งผังขาย
อือฮึ
ว่าโครงการนี้ทั้งโครงการ100ไร่มีกี่ร้อยยูนิตไม่ทราบ
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ความเป็นจริงเขาอาจจะไม่ได้สร้างทั้งหมดเขาจะมีบ้านที่พร้อมอยู่แค่30หลัง
อ๋อ ค่ะ
ครับ
เท่านั้นเองแล้วก็ทยอยขายทยอยสร้างไปนะครับแต่ถามว่าจำนวนเหลืออยู่ยังเหลือไหมยังเหลือใช่นะครับมันจะเป็นภาพบางทีต้อง
อืม
ถ้าคนที่ทำแนวราบที่ทำมานานเนี่ยก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นหลักว่าผมต้องไม่มีบ้านเยอะเกินไปให้พอดีสร้างพอดีกับขายจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
แล้วค่อยๆเปิดเป็นทีละเฟสเฟสไป
ค่ะ
ถูกครับใช่
อืมครับผม
ค่ะแล้วเรามาถึงยุค 4.0 ตรงนี้เนี่ยนะคะคือทางฝั่งผู้ประกอบการเองเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าปรับให้เข้ากับยุคนี้การแข่งขันในยุคนี้ยังไงบ้างไหมคะ
ครับเอาแบบ SME ก่อนนะฮะถ้า
ค่ะ
SME เนี่ยก็ทุกคนก็ต้องเดี๋ยวนี้โฆษณานี่แต่ก่อนเราในวงการเนี่ยเราคุยกันว่าสื่อที่ดีที่สุดในการทำโฆษณาพวก real estate หรืออะไรนี่อะไรต้องลงหนังสือพิมพ์
ค่ะ ใช
อ่า
หั
่
ใช่
วเขียวหัวแดงว่าไปนะฮะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วถูกไหมฮะเดี๋ยวนี้ก็ต้องมาออนไลน์ทุกคนจะขายโครงการเนี่ยต้อง
อ่า ไม่เลยนะคะค่ะ ค่ะ
ครับ
Google AdWords ต้อง Facebook
ครับ
ค่ะ
อืม
จะมี IG บ้างมีอะไรบ้างนะครับแต่ว่า
IG
ข้อที่หนึ่งเนี่ยทุกคนเปลี่ยนอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ภาพรวมของการสื่อสารกับผู้บริโภคเปลี่ยนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ภาพที่2เนี่ยถ้าเป็นพวกรายใหญ่เนี่ยเรื่องนี้เบสิกละเขาก็พยายามจะบอกว่าฉันก็เปลี่ยนด้วยเหมือนกันว่าเปลี่ยนไปตามพฤติกรรมของผู้บริโภคอย่างทุกวันนี้ถ้าเราตามข่าวเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
อืม
เจ้าใหญ่ๆที่ทำคอนโดนะครับไม่พูดชื่อหรือ 2-3 เจ้าก็พยายามบอกตัวเองว่าตัวเองเป็น ไม่ใช่บริษัท real estate ธรรมดาแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
แต่ถามว่าเขาทำเพื่ออะไรเขาทำเพื่อบอกว่าฉันเปลี่ยนตามพฤติกรรมของพวกคุณนะถูก
อืม
อื
ไหมครับก็มีหลายๆรายที่ออกมา
ม
PR ข่าวต้นปีที่เองแหละว่าตัวเองเปลี่ยนไปทำเป็นดิจิทัลใช่
ค่ะ
อ่า
อืม
ไหมครับ
เป็น Venture Capital
สองสามรายด้วยซ้ำมีพูดไม่ควรพูดชื่อถูกไหมโอเคนะครับแต่ก็เป็นลูกค้าเราอยู่หลายรายในนั้นนะครับก็เป็นลูกค้าเราอยู่หลายรายครับ
ครับ <laughs> ครับครับครับ อืม ฉะนั้นถ้าภาพเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยสอดคล้องกับกระแสในยุคนี้ที่การแข่งขันสูงขึ้นแล้วก็เห็นการในเรื่องของการควบรวมกิจการ M&A มากขึ้นบางรายรายใหญ่ๆนี่เขามี partner จากภายนอกเข้ามา
ครับ
อันนี้ภาพรวมเนี่ยคุณวิศรุตมองภาพนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่ามันไปที่ พื้นฐานของการทำธุรกิจนะครับ
ครับ
real estate เนี่ยจริงๆแล้วหลัก2อย่างที่ต้องการและสำคัญมากก็คือเงินกับที่ดิน
ค่ะใช่
อ่าใช่ใช่ปัจจัยการผลิตเลย
คือถามว่าเขา merge
เออ
ครับ
กันทำไมสองสามเจ้าที่ทุกพูดกันเนี่ยก็คือหนึ่งบางอย่างอาจจะอยากได้เงิน
ค่ะ
อืม
บางอย่างอาจจะบางคนอาจจะอยากได้ที่ดินมาทำ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าบางทีมีเงินแต่ซื้อที่ไม่ได้ก็ไม่
อืม
ค่ะ
ได้ทำ
อืม
นะครับผมว่าก็เขาก็คงแก้เรื่องนี้แล้วก็
อืม
ถ้าเป็นรายใหญ่เนี่ยเขาก็คงต้องการการเติบโตในแง่ของภาพรวมของผลประกอบการนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็คงเป็นการกระจาย
อื
นะครับ
ค่ะ
ม
เพราะว่าธุรกิจเดิมเขาก็ยังทำ
ครับ
อือฮึ
merger ก็เป็นทางหนึ่งที่เขาโทษไอ้ที่เขา JV กันเนี่ยก็เป็นอีก
ค่ะ
อ่า Joint Venture ครับ
ทางหนึ่งที่ทำให้เขา ได้ income เพิ่ม
อืม
อื
จากอีกหน่วยงานหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็
ค่ะ
ม
เป็นการทำให้ภาพรวมองค์กรเขาโตขึ้น
ค่ะ
อืม
ครับ
บางรายนี่ก็รู้สึกว่าจะ cross sector ไปด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้เนี่ยมันแปลว่าอะไรแปลว่าตอนนี้ตลาดอิ่มตัวแล้วหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการที่จะกระจายความเสี่ยงหรือว่าต้องการจะ
อืม
synergy กันในแง่ต่างๆตามกระแสโลกที่เปลี่ยนไปหรือเปล่าคะ
ผมคิดว่าอาจจะเป็นอย่างที่คุณเจี๊ยบว่าครับเพราะว่าเทรนด์ของประเทศเราเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเป็น
ค่ะ
Aging Society ขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมฮะพวก
<laughs> ครับผมเออ
ค่ะ
เรานั่งกันเนี่ยปีนี้เดี๋ยวปีหน้าเราก็แก่กันมากขึ้นนะครับก็คือ
ไม่สุภาพนะคะคำว่าแก่เนี่ย
<laughs> ครับ <laughs> สูงอายุขึ้
นะครับ
<laughs> สูงอายุ
น
ก็คือ ผมว่าถ้าอย่างเบอร์หนึ่งของธุรกิจที่เขาพยายามไปทำเรื่องโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะเป็น
ค่ะ
อืม
เรื่องการกระจายความเสี่ยงเรื่องหนึ่ง
อ
อืม
และก็อาจจะเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อรับกับ
ืม
การทำอย่างอื่นเพื่อ aging society ก็ได้
ครับ
อืม
ถามผมว่าอาจจะเป็นมุมมองอย่างนั้น
อืม
ค่ะ
นะครับและอย่าง รายใหญ่อีกรายหนึ่งที่เคยทำแกก็ทำมาตั้งนานแล้วแกก็ diversify portfolio จากการทำ
อืม
real estate อย่างเดียวไปทำค้าปลีก
อ
ไปท
อืม
ืม
ำ shopping mall ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
แกก็ทำมานานแล้วก็เป็นการผมว่าก็เป็นทั้งหลักบริการความเสี่ยงที่บริหารความเสี่ยงกระจายออกไป
ค่ะ
อืม
แล้วก็อาจจะเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่ออนาคตครับ
ครับ เมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงออกจะเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่นิดนึงใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นคอนโด
ครับ
high-end บ้างละหรือว่าการ M&A บ้างละคราวนี้อยากเรียนถามในเรื่องประเด็นที่โฟกัสลงมานิดนึงว่าในเรื่องของ
ครับ
SME หรือว่าเรื่องของ Young Entrepreneur เนี่ยภาพเหล่านี้เนี่ยทางคุณวิศรุตมองเรื่องของการที่จะทำธุรกิจยังไงบ้างครับผม
จริงๆต้องบอกว่าทุกยุคทุกสมัยนะครับก็มีต้องบอกว่ามีหน้าใหม่เข้า
ค่ะ
อ่า
มาทำ real estate อยู่แล้วเพราะว่าเป็นธุรกิจที่เข้าง่าย
ครับ
ออกง่ายบ้างไม่ง่ายบ้างนะฮะต้องบอกอย่างนี้จ
<laughs>
ค่ะ
บทุกคนบางคนจบคนบางคนไม่จบแต่ว่าเข้าง่าย
ครับ อ่าฮะ
นะครับเพราะว่าไม่ได้มี secret อะไรในการทำธุรกิจคุณซื้อ
ค่ะ
อืม
ที่ดินออกแบบสร้าง
อือฮึ
ก็เกิดขายได้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นธุรกิจที่มีหน้าใหม่เข้ามาเสมอ
ขาย
อ่า
ถามว่ายุคนี้มันอาจจะเป็นเพราะเนี่ยเรื่องของดิจิทัลก็คือมันทำให้เราสามารถพอใครจะเปิด
ค่ะ
กิ้งง่ายขึ้น
โครงการปุ๊บเราเห็นละ
ครับ
อืม
แต่ก่อนเราอาจจะถ้าเราไม่ได้อยู่ในวงการเราอาจจะไม่เคยเห็นโบรชัวร์ของเจ้านี้
ค่ะ
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นว่าไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนพอเราเปิดหน้าจอปุ๊บมันมี
อืม
เห็นเลย
โฆษณาของเขายิงเข้ามา
ค่ะ
เออ
แต่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมี new project เข้ามาอยู่เรื่อยนะครับแต่ว่าถามว่าการเป็น young entrepreneur เนี่ยมันก็ดีอย่างตรงที่มันทำให้ธุรกิจรู้สึก fresh
ค่ะ
เพราะเด็กรุ่นใหม่ก็จะมีความแรง
อืม
อืม
มี ธีมในการพัฒนาโครงการที่ไม่เหมือนกับ pattern เดิมๆถูกไหมฮะมันก็
ค่ะ
อ่า
ทำให้การ ทำให้ธุรกิจดูสดใสดีแหละผมว่านะครับ
ค่ะ แล้วสำหรับรุ่นใหม่ที่เข้ามาแน่นอนนะคะมีความแรงมีความใหม่มีความ fresh อยู่เนี่ยแต่ความเสี่ยงบางอย่างที่เขายังไม่มีประสบการณ์แต่ว่าธุรกิจเดิมๆเนี่ยเขามีอยู่แล้วเนี่ยนะคะมีข้ออะไรบ้างไหมคะคุณวิษณุที่บอกว่าควรที่จะระวังสำหรับหน้าใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในวงการตรงนี้
ต้องเรียนก่อนนะครับว่าหน้าใหม่เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันบางทีมันใหม่ไม่จริงนะต้องบอกว่าบางทีอาจจะต้องแบบที่บ้านอย่างที่คุณเจี๊ยบว่าอาจจะต้องมี
อ่า <laughs>
ค่ะ
ฐานอยู่เพราะว่าธุรกิจนี้เนี่ยก็ใช้เงินจำนวนมากในการทำนะครับ
ใช่ ค่ะ
อืม
ความเสี่ยงมีสูงอยู่แล้วถ้าทำ
ค่ะ
Product ผิดดังนั้นเนี่ยมันต้องกลับมาที่พื้นฐานของการทำโครงการครับว่าคุณเลือกทำเลเป็นไหมนะครับคุณเลือก
ค่ะ อือฮึ
Product เป็นไหม
ค่ะ
กับคุณรู้จักลูกค้าของคุณไหมนะครับ ถ้าบอกว่าเรามีคอนเซปต์ที่หลากหลายมีคอนเซปต์ที่แปลกไปจาก
ค่ะ
ตลาดแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็ต้องวิเคราะห์ให้ชัดว่า
อืม
มีผู้ซื้อของคุณอยู่ไหม
คือโดนใจจริงหรือเปล่าใช่ไหมคะไม่ใช่แปลกไปแล้วปรากฏว่าไม่โดนหรือว่ามีข้อผิดพลาดอะไรตรงนี้ก็เสี่ยง
ครับ ใช่ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือคำว่าหน้าใหม่เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่จะฝากไว้ก็คือเรื่องความพร้อมด้านการเงิน
ค่ะ
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นการคุยกับธนาคารอย่างพวกเราที่ให้สินเชื่อกับผู้ประกอบการเนี่ยการคุย
อือฮึ ค่ะ
ครับ
ธนาคารแล้วก็ การที่ต้องมีเงินทุนของตัวเองในระดับที่ เพียงพอที่จะพัฒนาโครงการก็เป็นเรื่องสำคัญครับผม
ค่ะ ค่ะได้ค่ะสำหรับช่วงนี้คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะคะเราทราบภาพรวมไปแล้วนะคะว่าภาคธุรกิจของอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้ผู้ประกอบการเป็นยังไงกันบ้างในช่วงหน้าค่ะสำหรับใครที่กำลังดูอยู่นะคะว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการจะคุยกับธนาคารหรือว่าการขอสินเชื่อตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างมาติดตามกันต่อได้ในช่วงหน้าค่ะ